สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันศุกร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
ต้นทุนของบริษัทเทสลาร่วง 1.0% ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ต่อช่วงสูงต่ำกำลังส่งสัญญาณขาย หุ้นหยวนดอลลาร์ 2 รายการลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด โดยค่าลดลง 0.2%ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ UO บ่งชี้โอกาสที่ขาย ดอลลาร์เยน 2 รายการลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด โดยค่าลดลง 0.2% MACD กำลังส่งสัญญาณขาย หุ้นออสซี่ดอลลาร์รายการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดมีการเพิ่มค่า 0.2%ตามโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาเราอยู่ในตลาดโซนการซื้อมากเกินไป Crypto Bridge ซึ่งเชื่อมโยงเครือข่ายบล็อกเชนเข้าด้วยกันได้กลายเป็นเป้าหมายหลักสำหรับอาชญากรไซเบอร์ในปีนี้ มูลค่าทั้งหมดประมาณ 1.4 พันล้านดอลลาร์ หายไประหว่างการ Cross Chain Bridge Breach โดยอ้างอิงตัวเลขจาก Chain Analysis ซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์บล็อกเชน ดัชนี NASDAQ และ S&P 500 พุ่งขึ้นมากกว่า 2%หลังจากข้อมูลแสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐชะลอตัวลงมากกว่าที่คาดไว้ในเดือนกรกฎาคม และเพิ่มความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะมีความก้าวร้าวน้อยลงในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลายมณฑลของจีนให้คำมั่นว่าจะบรรลุเป้าหมายการเติบโตในปีนี้ แม้ว่าผู้นำระดับสูงจะมองข้ามเป้าหมายระดับชาติที่ประมาณ 5.5%หลังจากเกิดการระบาดซ้ำของโควิด -19 และอสังหาริมทรัพย์ตกต่ำ ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคมิชิแกนของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 14 นาฬิกา ดัชนีราคาส่งออกของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 12นาฬิกา30 นาทีดัชนีราคานำเข้าของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 12นาฬิกา30 นาที รายงานประมาณการอุปสงค์และอุปทานเกษตรของโลกของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 16 นาฬิกา การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 7 นาฬิกา ตำแหน่งสุทธิ CFTC JPY NC ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 19นาฬิกา30 นาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันศุกร์ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันซื้อขายที่มีกำไร